ไม่รู้จะเลือกแบบไหนดีใบสั้นใบกลางหรือใบยาวถ้าใช้ได้ทุกแบบนะคะพินแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวค่ะ เพราะกระเป๋าสตางค์ใบยาวจะมีความเป็นพิเศษตรงที่เขาจะเป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะคะ กระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลต้องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ หรือไม่งั้นก็ขอนไม้นิดๆเหมือนกระเป๋าสตางค์ใบสั้น เพราะขอนไม้จะหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ค่ะ แต่ถ้าวันนี้นะคะใช้ได้หมดทั้งใบยาว ใบสั้น และใบกลางไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนดี พินแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวค่ะ เพราะใบยาวเขาจะมีความเป็นพิเศษตรงที่จะเป็นมงคลตามศาสตร์ญี่ปุ่นที่คุณคามิดะจูเนชิโร่เจ้าของหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ได้เคยพูดถึงในเรื่องของการเงินไว้นะคะ ว่ากระเป๋าสตางค์ที่เงินชอบอยู่ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครใช้ได้ทั้งใบยาวใบสั้นและใบกลางพินแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ แต่กระเป๋าสตางค์ใบสั้นและใบกลางก็เป็นมงคลนะคะ แต่บางคนต้องการความคล่องตัวในการพกพาพินแนะนำเป็นใบสั้น คุณพินจากใบยาวมันไม่ค่อยคล่องตัวแนะนำเป็นใบกลางได้ พุทธคุณด้านในจะมีให้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธคุณของยันเศรษฐี ยันนำโชคชุกุเล็กมหามงคลแห่งโชคลาภ พุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านเลขมงคล 4289 และ 6395 ซึ่งเลขมงคล 2 ชุดนี้เสริมการเงินที่มาจากโชคลาภและณเมตตาพร้อมเครื่องรางดึงดูดเงิน หางซิปก็จะมีเลขมงคลให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นใบกลางและใบยาวจะเป็นซิปรอบค่ะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ทุกใบออกแบบเป็นมงคลทำพิธีแล้วด้านในจะมีพุทธคุณให้ครบเลยนะคะ รุ่นนี้ 999 บาทนะคะ พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินง่ายๆ สบายๆ ส่งไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ